แล้วก็ต้องดูว่า อีกอันหนึ่งก็คือต้องดูว่าคุณแม่เขาจะ ฟ้องอะไรเพิ่มไหมด้วยตัวเขาเอง
ตอนนี้มันเป็นประเด็นเป็นเรื่องของฆาตกรรมไปแล้วเนี่ยพี่เต้เป็น
หมายถึงคุณแม่เขาพูดใช่ป่ะครับ ถ้าคุณแม่พูดเนี่ยเป็นฆาตกรรมแล้วสมมติถ้าคุณแม่ที่ต่างว่าคุณแม่พูดเป็นฆาตกรรมถ้าไม่มีหลักฐานไปถึงฆาตกรรมเนี่ย ก็ตำรวจก็คงสั่งฟ้องเฉพาะประมาททำลายหลักฐานพยานเท็จแค่นั้นถูกป่ะสำหรับ 5-6 คนบนเรือแต่ถ้าคุณแม่ยังสงสัยก็ยังมีช่องทางตามปวิอาญามาตรา5วงเล็บ2ซึ่งคุณแม่สามารถดำเนินคดีต่อศาลได้โดยตรงในฐานะผู้เสียหาย โดยตรงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา289วงเล็บ7เพียงแต่ว่าตอนขึ้นไต่สวนจะต้องมีพยานหลักฐาน
อืม
ที่ พอจะรับฟังได้ว่าเป็นฆาตกรรม
พี่เต้ครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้
แต่ก็ต้องขอหลักฐานในส่วนต่างๆนะที่เกี่ยวข้อง
พี่เต้ครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้คุณกติกไปออกรายการโหนกระแส
ครับ
แล้วก็มีการฟ้องพี่เต้ไปว่าสสเต้มีเตรียมฟ้องไปแล้วเนี่ยคุณกติกบอกว่าเตรียมที่จะอุทธรณ์ต่อพี่เต้คิดในประเด็นนี้บ้าง
ก็ให้เขายื่นไปครับเพราะว่าก็เป็นการย้ำว่าไอ้สิ่งที่เขาฟ้องไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องพอไม่ถูกต้องปุ๊บเวลาพี่ฟ้องกลับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา175น้องกติกก็จะโดนหนัก
อืม
ทำอะไรก็คิดถึงลูกด้วยแล้วกัน
ครับสุดท้ายนี้ครับอยากให้พี่เต้ฝากถึงคุณกติกตอนนี้ถือว่าออกมาเปลี่ยนบุคลิกแล้วหลายคนบอกว่าโอ้ดูมีกติกเฟียสมากตอนนี้รู้สึกยังไง
ก็ ให้น้องคิดเยอะๆนะเพราะว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างที่น้องคิด นะกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะโดนหนักพอสมควร น่าจะโดนหนักพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ต้อง รับกรรม รับกรรม แล้วก็ ถ้าเดือดร้อนอะไรเรื่องน้องอีสเตอร์ก็บอกพี่แล้วกัน
พี่เต้ขอบคุณมากครับ
พี่อัดใช่ไหมฮะก็ห่วงพี่อัดหนึ่งก็คือตามพยานหลักฐานเนี่ยมันไปได้แค่นี้จริงๆมันไปแค่นี้ได้จริงๆแล้วอีกอย่างคือพยานทางวิทยาศาสตร์เนี่ย ทางพี่อัดไม่สามารถที่จะขอส่วนราชการได้ เนื่องจากว่า พี่อัดไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นพยานหลักฐานที่พอจะเป็นไปได้เนี่ย ก็น่าจะเป็น CCTV ที่เป็นจากส่วนราชการที่พี่ขอให้ หลังจากนั้นก็ต้องไปปรับแสงอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ก็ต้องมีที่มาที่ไปที่ชัดเจนนะ ต้องมีที่มาที่ไปที่ชัดเจนเพราะว่าสมมุติถ้าไปเอาอะไรที่ มีที่มาที่ไปไม่ชัดเจนมัน จะโดนสวนกลับได้เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ต้องรอบคอบ ทำอะไรต้องรอบคอบแต่สิ่งที่อยากทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่เผอิญว่ากฎหมายปัจจุบันมันยังไม่ได้เปิดช่องไว้ ถ้าเรามีการแก้ไขปวิอาญา ปี2548เนี่ยให้มันสามารถรับพยานหลักฐานจากภาคประชาชนได้เนี่ย ในชั้นของอัยการแต่ณปัจจุบันอัยการ รับฟังได้แต่จะไปรับสำนวนระหว่างทางเนี่ยโดยที่ไม่ใช่ผู้เสียหายตามปวิอาญามาตรา5วงเล็บ2มันจะกระไรอยู่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับตัวผู้เสียหายโดยตรงก็คือคุณแม่ อย่างคุณแม่เนี่ยโอเคถ้ายื่นหลักฐานไปแล้วตำรวจ อัยการโอเคอัยการให้ตำรวจไปสอบแล้วก็รับเข้าไปในสำนวนก็โอเคแต่ถ้าเขาไม่รับ มันก็จบพอไม่รับมันก็จบก็แสดงว่าต้องฟ้องเองแล้ว ต้องฟ้องเองต้องฟ้องเองเพราะฉะนั้น
แล้วสิ่งต่างๆที่พี่อาจทำอยู่มันจะสูญเปล่าครับพี่เต้
ผมเกรงว่า จะสูญเปล่า
อืม
เกรงว่าจะสูญเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องรอดูว่า สมมุติถ้า DSI ไม่รับใช่ป่ะ ก็ต้องรอดูว่าคุณแม่เนี่ยตามที่นักข่าวบอกว่าคุณแม่คิดว่า อาจจะคิดว่าเป็นฆาตกรรมถูกป่ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ต้อง ตั้งทีมทนายในการที่จะดำเนินคดีต่อผู้ที่กระทำความผิดด้วยตัวเอง โดยที่เอาพยานหลักฐานของพี่อัด มาขึ้นไต่สวนไอ้อย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้ แล้วก็ประเด็นเนี้ยคือคุณแม่สามารถฟ้องได้ทั้งทางแพ่งและทางอาญา ถ้าทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา289วงเล็บ7แต่ถ้าศาลตัดสินมาเป็นประมาทก็ไม่เป็นไรถูกป่ะแต่ในส่วนของคดีทางแพ่งเนี่ยคุณแม่สามารถฟ้องได้เลยจะ100ล้าน200ล้าน200ล้านก็ประกัน500,000ค้ำประกันศาล500,000ฟ้อง200ล้านเรื่องมันเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะฟ้องได้อยู่แล้ว ฟ้องได้
พี่เต้คะพี่เต้จะผลักดันในการช่วยเหลือคดีของคุณแตงโมอย่างไรบ้างคะนอกจาก
ก็ ในมุมของพี่เดินไป2ลู่ด้วยกันถ้า DSI เนี่ยไม่รับ แล้วตำรวจเนี่ยก็ฟ้องเฉพาะคดีเท่าที่เห็นอยู่ แล้วคุณแม่ไม่พอใจ คุณแม่อยากจะฟ้องอาญาตามมาตราประมวลกฎหมายอาญามาตรา289วงเล็บ7เรื่องฆาตกรรมว่าใครฆาตกรรมก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะถูกป่ะ เพราะเราไม่แน่ใจว่าเป็นใครถูกไหม กับฟ้องแพ่งเนี่ย พี่ก็พร้อมที่จะ ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่อง ฝ่ายกฎหมาย ทนายความ เพราะมีทั้งอัยการมีทั้ง ผู้พิพากษาอาวุโสที่เกษียณแล้วเนี่ยอยู่ในทีมของพรรคอยู่แล้ว ถ้าคุณแม่โอเคค่าใช้จ่ายตรงนี้พี่ออกให้หมด พี่ออกให้หมด พี่ออกให้หมดถ้าแม่ติดใจนะพี่ออกให้หมด แต่ส่วนในการแก้ไขกฎหมายในสภาผู้แทนราษฎรพี่ก็ยังยืนยันที่จะแก้ไขกฎหมายให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างเช่น การจับ การสอบสวนสืบสวนเนี่ยให้อัยการมาร่วมด้วยตั้งแต่ต้น นะฮะนิติวิทยาศาสตร์นิติเวชตำรวจก็อาจจะย้ายไปอยู่กระทรวงสาธารณสุข พิสูจน์หลักฐานก็อาจจะไปอยู่กระทรวงยุติธรรมไป เพื่อให้มันเป็นการ check and balance แล้วเปิดช่องว่างให้ พยานหลักฐานในฐานะภาคประชาชนสามารถเสียบเข้ามาได้ อีกอันหนึ่งที่อยากจะทำก็คือ การร่างพระราชบัญญัติทนายรัฐขึ้นมาเพื่อให้ทนายเนี่ยมาหาพยานหลักฐานในส่วนของโจทก์และจำเลยให้กับพี่น้องประชาชนที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะสู้คดีความ อย่างนี้คือเป็นหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติโดยตรงที่พี่จะเสนอกฎหมายอยู่แล้ว อันนั้นเบื้องต้นนะครับ
ครับผมครับพี่เต้ครับผมครับ
ครับครับ ครับครับ
พี่เต้คะเมื่อกี้